ก็หลาย หลายประการอยู่นะครับมันก็ขาดน็อตขาดนั่นขาดนี่โอ้หลาย หลายแนว นี่ครับเราเกิดปัญหาใหญ่ก็คือตรงนี้ครับ
Kira dia menyukaiku, menyukai, menyukai. Aisyah
โอเคนะ วันนี้นะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะทุกคนเราดูรถสภาพรถก็ อืมก็ ก็พร้อมขับเลยนะถ้า มี ยังก็เออยังก็อาร์มเด็ด นะ
ใช่ใช่
เนี่ย อาร์ม เราได้จากชุดสีจากพี่ก๊อตมาใหม่นะทุกคนดูครับผมแกะดูก่อนแล้ว ไม่สนแล้ว เนี่ยครับจะเป็น สีสีดำอะครับโอ้โหแม่งโคตรสุดว่ะ เนี่ยเนี่ยดูดูกล้อง โอ้โห มันอะไรจะอลามขนาดนี้อะทุกคนมันจะงามงามแต่แต่เลยอะเจ้า ของใหม่ของใหม่ วันนี้เราจะมาประกอบชุดสีคันนี้กันนะ คันแรก ตอนแรกผมว่าจะไปเบิกน็อตก่อนด้วยแต่ว่า เรา ตังค์บ่มีว่ะ เราก็จะมา หาน็อตในถังนี้เอา เนี่ยหาน็อตในถังเนี้ยเอาอะครับมันเป็น คุมและสมบัติของผมมาครับ เดี๋ยวผมประกอบชุดสีเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่ด้วยตอนนี้ก็ไปหาประกอบกันขนาดนี้เราเจอปัญหาแล้วนะครับอืม พี่เวฟครับเราเจอปัญหาอะไรครับ ปัญหายังเนี่ย
น็อตไม่พอครับ
น็อตมันหน่อยดิ
น็อตมันไม่พอ
น็อตมันไม่พอครับแต่ทั้งท่านนี้ดูครับ น็อตหนิมครับ น็อตหนิม แต่ว่า พวกโซ่พวกอะไรเราก็ยังไม่ไปแชร์นะครับยังไม่ไปแชร์ทางนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ ทางนี้เป็นไงบ้างครับกับชีวิต
เพื่อ
ฮะ
รอฟัง
ทางนี้เราเป็นอะไร มีอะไรให้เป็นเหรอครับนี่ โอ้ ชุดสีเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับถ้าเราไม่ลำก่อน พวกเราก็จะลำลำไปเรื่อยๆนะครับใช่ไหมพี่เวฟ
ใช่
ว้าว ดูทางนี้ครับโอ้โห
ทุกอย่างมันต้อง ต้องเดินทางด้วยโค้กครับ
น็อต เอา มันไม่ฟูเนาะ
ขนาดข้างในยังน็อต
เอามันไม่ฟูอ่ะ
น็อตเลดเนาะอืม
มันไม่ฟูอ่ะครับข้างในเนี่ยมันเป็นน็อตเลดนะทุกคนอืม น็อตเลดมันแต่มันไม่ฟูอ่ะ ทำไมมันไม่ฟูอ่ะ ของแท้ไป เราไปทำต่อกัน ก็ ทางเราก็ได้ใส่ประกอบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่อนข้างใช้เวลานานนะทุกคนเพราะว่ามันแบบ ฟิต ฟิต <laughs> รู้จักไหมฟิตแปลว่าปลา เนี่ยก็ สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ดูเอาสิครับอืม เราใส่ประมาณ ตั้งแต่ ห้าโมงอ่ะตอนนี้เป็นเวลา ก็ เกือบสองทุ่มแล้วนะครับอืม เกือบสองทุ่มตอนนี้ก็ ก็หลาย หลายประการอยู่นะครับมันก็ขาดน็อตขาดนั่นขาดนี่โอ้หลาย หลายแนว นี่ครับเราเกิดปัญหาใหญ่ก็คือตรงนี้ครับ ก็ เนี่ยครับ กล้องดู เราขันแรงเกินจนมันคัสนะครับ มันเกือบคัสเลยนะครับ ตรงนี้โอ้เสียดายนะครับ เป็นฝั่งชุดสีดูเราขันไม่แน่นก็หัวโยกนะครับรถเก๋งกับหัวโยกนี่ครับสติกเกอร์หีบรรสุกสั่งได้นะครับถ้าใครอยากได้ ชุดสีนะครับฝากถึงชุดสีด้วยครับก็เป็น สองพันรวมส่งแล้วนะครับใครได้ใครดีก็เอาไปรูดนะครับ นี่ครับอีดำของเราก็เสร็จแล้วนะครับ <laughs> ก็เหลือแต่อาร์มเด้ออาร์มผมสั่งกับบอลเก็ตแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาชมตอนมันเสร็จกัน สำหรับวันนี้ก็ เหนื่อย เราต้องขอลากราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อน มันให้งามโพดคอยดูจะไปจอดคู่กับ ไอ้น้องเขียวกุดเด้อน้องเขียวกุด วันนี้ก็ไปก่อนอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆจากบอเจมนะ บอเจม ของแท้ต้องเจมไป
Kira dia menyukaiku, menyukai, menyukai. Aisyah
Tunjukkai, tunjukkai.